หายเลย
เขาไม่เห็นแล้วหรอกนี่หวยเขากลับบ้านมาเนี่ยหมดเลย
อันนี้คือคือผู้ที่หายแล้วหายจากการติดเชื้อโควิด
หมดเลย อืมต้องเซ็นเซอร์นะ
ใส่แมส
คนที่หายแล้วกำลังกลับบ้าน
คนที่หายแล้วกำลังกลับบ้าน
ญาติเขามารับใช่
สวัสดีค่ะอยู่กับโบวี่นะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็
นนท์วันไหลครับผม
โอเคทุกคนต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ใช่ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเพิ่งสร้างเองนะคะ แล้วก็เพิ่งเปิดใช้งานเมื่อต้นเดือนมีนาที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งตอนนี้นะคะโบวี่กับนนท์เนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็คือทางด้านเขตบางแค ซึ่งตอนนี้โควิดระบาดเยอะมากเลย ทางโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะ ก็สร้างโรงพยาบาลสนามขึ้นมา
อืม
อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้ ก็คือทางโรงพยาบาลสนามนะคะ ยังขาดอุปกรณ์การแพทย์นะคะ แล้วก็เวชภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายเลย
ใช่
ใครที่ต้องการช่วยเหลือนะคะ หรือว่าต้องการบริจาคคนละห้าบาทสิบบาท ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเลขบัญชีโรงพยาบาลให้เลยนะคะ
เอาไว้ในใต้ล่างคลิปดีกว่า
ใช่ใต้ล่างคลิปด้วย
หรือคำอธิบายคลิปนะครับ
ใช่ค่ะ ใครที่อยากช่วยก็
บริจาคกันเข้ามาได้นะครับผม
โอน ใช่โอนหรือว่าบริจาคเข้ามากันได้ เดี๋ยวเราขึ้นเพจโรงพยาบาลให้ด้วย
อ่าจะได้ดูอาจจะติดต่อเพจโทรหาคุณหมอแล้วก็มาบริจาคด้วยตัวเองหรือโอนเงินอะไรมาก็ว่ากันเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาให้ดูว่าที่เนี่ยเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะฮะแล้วก็มีคนบริจาคที่ดินมา
ใช่ ใช
ให่ญ่มากลองหมุนดูรอบๆตรงนี้ นั่นนะฮะ นี่ตรงนั้นนะครับก็เห็นได้ว่ามันจะมีคนอยู่ตรงนู้นก็คือที่เนี่ยเป็นเหมือนกับอ่ากักตัวเพื่อรักษา
ใช่
เพื่อดูว่าเฮ้ยถ้ากักตัวครบประมาณสิบสี่วันหรือแบบตรวจแล้วไม่มีเชื้อแล้วหายอะไรเงี้ยก็กลับบ้านได้นะครับผม่แต่
ใช ก็คือทางนู้นจะเป็นผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว
อ่ากลับบ้านได้
ใช่ ตอนนี้รอญาติมารับนะคะ แล้วก็โซนฝั่งนี้
ใช่ นี่อาคาร
กำลังจะเตรียมสร้างรองรับผู้ป่วยเพิ่มอีกนะคะ
ตึกเนี้ยที่สร้างเนี่ยมันก็อาจจะรองรับไม่พอแล้วใช่ปะตรงนี้ช่างก็กำลังทำอีกเนี่ยมีอีกล็อกสองโกดังสามโกดังที่ดินตรงนู้นก็มีนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับคนที่บริจาคที่นี่เดี๋ยวจะพาเดินดูว่าเฮ้ย ขั้นตอนว่าตอนนี้มันหนักครั้งที่แล้วยังไงนะเราจะเดินดูคือตรงนี้ชั้นแรกเนี่ยเป็นผู้ป่วยชาย
ใช่ อืม
ชั้นที่สองเนี่ยนั่นจะเป็นที่คุณหมออยู่
ใช่
ครับชั้นที่สามเนี่ยเป็นผู้ป่วยหญิงเดี๋ยวเราจะไป
ค่ะ ใช่ จะแยกชายหญิง
ชั้นสองกัน
ต้องบอกก่อนว่าชั้นสองเนี่ยจะเป็นพวกทีมแพทย์พยาบาลนะคะที่คอยแบบว่าดูแลผู้ป่วยนะคะ ที่ติดเชื้ออยู่ทางด้านชั้นสองแล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่บริจาคมาด้วย โรงพยาบาลเนี่ยบอกว่ามีผู้บริจาคเป็นเตียงกล่องกระดาษมาด้วยนะแล้วก็ฟูกหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ายังขาดแคลนอุปกรณ์การแพทย์หรือเวชภัณฑ์อื่นๆนะคะเลยเราอยู่กับทีมบุคลากรทางการแพทย์ที่สำคัญของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ
ไปดูกัน ครับ
ที่คอยดูแลผู้ป่วยด้วย วันนี้เดี๋ยวหนูขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าการทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่เนี่ยยังขาดตกบกพร่องหรือขาดเหลืออะไรบ้างนะคะ
สวัสดีนะครับศักดานะครับจากวิสัญญี โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราเปิดเฟสแรกที่อาคารนี้นะครับ ก็จะเป็นร้อยเตียง ส่วนด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นเฟสที่สองที่เปิดอีกหนึ่งร้อยเตียงครับ ตอนนี้บุคลากรของเราเนี่ยก็จัดกันเป็นทีมเวียนกันมารอบละเจ็ดวัน ก็จะมีพยาบาลผู้ช่วยพยาบาล แล้วก็ในส่วนของส่วนหน่วยงานต่างๆ เข้ามาสนับสนุน แต่เราเองเนี่ยได้รับคนไข้แทบจะทุกวัน หรือบางทีไม่มีเนี่ยก็ผัดไปเป็นวันต่อไป เช่นบางวันก็จะมาสิบเคสบ้างสิบกว่าเคสบ้างอะไรเงี้ยครับ ได้รับการสนับสนุนพอสมควร แต่เราก็ยังขาดอยู่เช่นน้ำดื่มอาหาร แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะมา support ให้กับคนไข้
อุ้ยเดี๋ยวนะ วันนี้พี่ใส่ชุดเหมือนชุดโรงพยาบาลเลยใช่
ครับ
มันชุดเหมือนคน
ไหมคะ
อ่าใช่ครับ หลายๆคนมาเนี่ยผมลงไปข้างล่างก็นึกว่าเป็นผู้ป่วยนะครับ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะ
ใช่เหมือนผู้ป่วย
อ๋อ
พวกเราต้องใส่ชุดนี้เพราะว่าชุดเนี่ยสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนได้ง่ายเพราะเราต้องใส่ชุด
เลย
พี พี อี แล้วเป็นชุดป้องกันโควิด
อ๋อ
แล้วเราก็ต้อง เปลี่ยนถอด
อ๋อ
นะครับตลอดเวลา
อ๋อต้องถอดเปลี่ยนตลอดเวลาก็เลยต้องใส่ชุดนี้ง่ายต่อการแบบสะดวกการถอดอะไรอย่างนี้เหนื่อยไหมคะพี่เป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็ ใช่ครับ ถูกต้องเลยนะครับ ก็สนุกดีครับก็รู้สึกว่าได้ช่วยคนด้วยได้ทำบุญด้วยแล้วก็เป็นด่านหน้านะครับมาคอยปกป้องให้พี่ๆน้องๆทั้งคนไทยและคนต่างด้าวนะครับได้ปลอดภัยจากโควิดครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ๆทีมงานบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนขอบคุณพี่ด้วยนะคะ
ครับ
ที่แบบ
ครับครับ
ดูแลพี่น้องเรานะคะ โอเคค่ะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวยังไงใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ ก็บริจาคช่วยเหลือกันเข้ามาได้นะคะ โอเคขอบคุณค่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นทางทีมแพทย์บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ก็คือก็จะคุยกับผู้ป่วยได้ผ่านทางวิดีโอคอลด้วย
ใช่
สี่สิบสอง คนที่จะกลับบ้านกลับกันหมดยัง กลับไปหมดแล้วนะ โอเค
ก็ดีมากๆเลยแล้วอย่างที่โบวี่บอกไว้นะคะ ก็คือมีบุคคลใจดีเนี่ยบริจาคทางเป็นเตียงนอนกล่องกระดาษหรือว่าอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ตามที่เราเห็นกันในกล้องวงจรปิดใช่
นี่ดูเตียงเตียงเป็นเตียงลังกระดาษ
ทำจากกระดาษนะคะ
ที่มาแข็งแรง
ใช่แต่ว่าเขาเขาก็แบบอยากช่วยได้ได้ช่วยมาทำเตียงให้ทางโรงพยาบาลนะคะ ก็ใครที่อยากช่วยด้านอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางโรงพยาบาลได้เลย หรือว่าจะโอนเงินเข้าเลขบัญชีโรงพยาบาลได้เลยนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
เอางี้ขอสอบถามคุณหมอสักคนดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงที่เขาแบบได้มาดูแลที่นี่ได้อยู่คุกคีกับผู้ป่วยอะไรอย่างนี้เขากลัวไหมอย่างอย่างเราเนี่ยเราเราก็รู้สึกว่าเออเป็นห่วงเขาอะไรอย่างนี้
ใช่ ไปค่ะเดี๋ยวเรา
โอเค อาการเป็นไงบ้างคะ ไม่เป็นไรสบายดี ไม่ไข้ไม่ไอไม่มีน้ำมูกนะ ค่ะ คิวต่อไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอนะคะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาลสนามตอนนี้นะคะ คุณหมอชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อจิรวัฒน์อัศวะดาราชัยครับชื่อเล่นชื่อฟิลนะครับ
อยากสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้คุณหมอรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าได้มาดูแลแล้วผู้ป่วยทั้งหญิงและชายเลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
รู้สึกยังไงก็ตื่นเต้นดีครับ <laughs> มาทำงานวันนี้ก็รู้สึกเต็มใจที่จะมาทำนะครับตอนตอนนี้ก็คือเหมือนต้องเราก็ต้องแบบช่วยช่วยกันเนาะเพราะว่ามีเรื่องระบาดเรื่องโควิดนะครับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนก็เหมือนทำงานหนัก
อืม
หมดทุกคนนะครับก็คือมาช่วยช่วยกันเนาะที่นี่ก็รับคนไข้แทบทุกคนนะครับไม่ได้แบบมีอ่าเฉพาะต่างด้าวอะไรก็คือรับคนไข้ทุกคนเนาะอ่าคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไข้ที่แบบอาการไม่ได้หนักมากครับก็อาจจะมีแค่เป็นไข้นิดหน่อยมีไอมีเจ็บคอเล็กน้อยอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดอ่าคนไข้มีอาการหนักก็สามารถส่งต่อไปที่โรงพยาบาลได้อะครับ
อ๋อค่ะ
อืมครับผม ที่นี่ยังยังขาดอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือแพทย์อะไรบ้างครับผมที่นี่
อ่าเรื่องเรื่องอ่าความขาดแคลนก็อืมก็หลายอย่างเลยครับก็อ่าพวกของใช้ส่วนตัวของคนไข้นะครับที่สำคัญเลยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์เนาะซึ่งช่วงนี้เราคือจำเป็นต้องใช้แบบจำนวนมากเลยครับซึ่งก็เริ่มจะขาดแคลนแล้วอะครับ
เพราะว่ามีผู้ป่วยเข้ามาทุกวันด้วย
ใช่ใช่ครับแล้วมันต้องพวกนี้มันต้องต้องใช้ทุกวันเลยครับพวกอุปกรณ์อ่าการป้องกันนะครับ
สุดท้ายนี้คืออยากให้คุณหมอเนี่ยฝากถึงทุกคนเลยที่ดูคลิปนี้อยู่ว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงบ้างช่วงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ที่สำคัญเลยครับก็คือเราต้องอ่าพยายามเว้นระยะห่างเนาะล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็อ่าพยายามใส่แมสนะครับสวมหน้ากากตลอดเวลาเนาะเวลาไปข้างนอกไปอะไรครับ
อืมเพื่อเป็นการดูแลตัวเองด้วยป้องกันตัวเองด้วยนะคะ คุณหมอจะได้ไม่เหนื่อยมากเออใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ทำงานกันเหนื่อยมากเลยทั้งทีมบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ทางคุณหมอด้วย
ใช่ใช่ ครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาช่วยบริจาคให้โรงพยาบาลหน่อยเนาะก็สักคนละบาทสองบาทก็ได้ครับไม่ต้องบริจาคเยอะนะครับก็รวมๆกันหลายๆคนก็จะได้จำนวนเยอะเนาะแล้วก็มาช่วยช่วยช่วยกันนะครับ
อืม อืม ใช่ ช่วยน้อยช่วยมากก็ถือว่าเป็นการช่วยกันทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือกันเองนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ใช่ใช่ ครับครับสวัสดีครับ
ครับ